ขึ้นกับพี่ข่าววันนี้การงานที่ The Pizza Company
จะเป็นลม
อ๋อ
เดี๋ยวให้กินพิซซ่าสองถาดเลย
อ่า
เพราะว่าเขาหนึ่งแถมหนึ่งอยู่พอดี
ได้ข่าวว่าสองถาดเนี่ย279 บาทเองเหรอ
ใช่
ได้อะไรบ้างได้อะไรบ้าง
ได้อะไรบ้าง
ได้อะไรบ้างก็ได้พิซซ่ากับพิซซ่า
อ่าคู่กัน
เป็น 1แถม 1แล้วก็ยังมีหน้าใหม่ด้วย
ใช่ น้ำอุ้ยหน้าใหม่เหรอ
หน้าใหม่
นะ
อ๋อพิซซ่า
พิซซ่า
อันนี้หน้าเก่า
อ่า
ก็จะเป็นหน้าไส้กรอกยั่วนัวเบคอน
เบคอน
อ่า
ลองชิมยังคะ
ครับ
อะไรนะครับ
ชิมแล้วครับ
ชิมแล้วครับมันก็ยั่วๆหน่อย
อ่า
นัวไหม
ยังไงยุ่ยๆยังไง
มันก็แบบยั่วนิดนึง
แล้วมันนัวยังไง
มันก็ดูแบบ อ๋อ
แล้วเบคอนนะเบคอนอ่ะ
เบคอนมันก็กรอบไง
อ่า ขึ้นรถทรูปเมื่อกี้ทั่วสยามเป็นไงวะฟิว
ก็
เหมือนหาเสียง
อ่า ฟิวหาเสียงเหรอ
เพราะว่าปีนี้เราจะลงเลือกตั้ง
อ่า
ในนามของพรรคอะไร
ฮะ
พรรคอะไร
พรรคอะไรไม่รู้แต่ว่าต้องกินพิซซ่า11 12
พรรคทำงานมาสั่งพิซซ่า1แถม1
อ่า
ไปได้เนาะเรา
ได้รอดรอดว่ารอดเป็นไงให้กับการทำงานตรงนี้ปีเกนใน
อะไรนะ
เป็นพรีเซนเตอร์ของพิซซ่าในครั้งนี้เป็นไงบ้าง
ก็ดีใจนะครับเพราะจริงๆแล้วพีพีเนี่ยต้องเล่าว่า สมัยก่อนหรือว่าแม้กระทั่งจนทุกวันนี้นะคือกินมานานแล้วอ่ะพีพีก็เป็นคนที่ชอบสั่งพิซซ่าแล้วก็สั่งทีก็คือ
ใช่ครับ
ติ๊กทุกช่องเติมทุกอย่าง
อย่าง
เติมชีสเติมขอบไส้กรอกเติมอะไรต่างๆเติมหน้าเติมอะไรต่างๆอะไรอย่างเงี้ยพีพีเขาเป็นคนที่ชอบกินแล้วก็ชอบสั่งพิซซ่ามาเลี้ยงทีมงานแล้วก็เลี้ยงเพื่อนๆตลอดอะไรเงี้ยผมก็ชอบสั่งมาเหมือนกันเมื่อก่อนอยู่ด้วยกันอะไรเงี้ยก็เลยเหมือนว่าพอโปร1แถม1เนี่ยคุ้นเคยแล้วก็รู้จักดีแล้วก็ดีใจที่ได้มาเป็นพรีเซนเตอร์ของทาง
ครับ
The Pizza Company 12ครับ
ครับ
อ่ะพี่เป็นไงบ้าง
ก็จริงๆก็คือโปร1แถม1เนี่ยหรือว่าแคมเปญ1แถม1ของทาง The Pizza Company ครับผมก็จะเป็นแคมเปญที่ใหญ่ที่สุดเลยแล้วก็ทุกคนก็คือน่าจะเคยได้ยินอยู่แล้วอะไรเงี้ยเราก็ดีใจมากครับผมที่ได้มาจอยแคมเปญนี้แล้วก็จริงๆคือสั่งพิซซ่าตลอดแล้วจริงๆคือแบบนึกถึงพิซซ่าพี่คือแบบนึกถึง11
ตั้งตารอด้วยใช่
12ตลอด
สั่งกันได้นะโปรหนึ่งแถมหนึ่งตอนนี้
ใช่ครับ
อ่ะโอเคไป
ถึง 17 เมษายน
ตรงนี้ได้อีกทีที่เอากินอีกทีลูก
ครับผมสั่งได้อ้าวกระตุก
ครับผมก็โปร1แถม1นะครับผมคู่ฟินขวัญใจมหาชนนะครับก็สามารถทุกหน้าทุกขอบ
ทุกหน้าทุกขอบ ทุกที่
ทั่วไทย
ทั่วไทยเริ่มต้นเพียง279 บาทนะสำหรับ2ถาดนะครับ
ครับผมจนตั้งแต่วันนี้นะครับผมจนถึงวันที่ 17 เมษายนนี้นะครับและมีหน้าใหม่ด้วยคือไส้กรอกยั่วนัวเบคอนครับ
สั่งได้ทางไหนบ้าง
สั่งได้ทางโทรสั่งก็ได้ 11 12 ก็ได้แอปพลิเคชันก็ได้หรือว่าเว็บไซต์ก็ได้ครับผม
เว็บไซต์ก็ได้
อ่ะไปนะ
ถามเรื่องขากระตุกเนาะเป็นไงคะ
อะไรนะฮะ
บิกินเมื่อวานมันมีคลิปออกมาที่ตอนแถลงข่าวมันมีกล้าม
กล้ามเนื้อขาเรากระตุก
อ๋อ
เนื้อกระตุกที่ขาอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆก็ไม่ได้เป็นอะไรครับแค่แบบแค่ชินเวลาแบบ เวลาไปเล่นเวทอะไรเงี้ยเราก็จะแบบเกร็งขาดูกล้ามตัวเองอะไรเงี้ย
พอมันเก่งมากเหมือนเส้นมันตึงนะ
มันเหมือนมันชิ นนะเวลามันตึงแล้วมันก็จะแบบมันเกร็งเช็คเฉยๆ
มันจะกระตุก
แต่แฟนคลับก็คือเป็นห่วงกันใหญ่เลยว่าเออบิวกิ้นเป็นอะไรหรือเปล่า
อ๋อไม่ได้เป็นครับผมเป็นปกติครับผมแต่ว่าก็จริงๆมันก็ดูแล้วมันก็เสียบุคลิกนะก็พยายามเดี๋ยวจะลองปรับดูครับ
ไม่ใช่แต่แบบหลายคนเป็นห่วงว่าเราทำงานหนักหรือเปล่า
แบบเป็นโรคพักงานหนัก
เดี๋ยวอาทิตย์
อะไรเงี้ย
ไปหรือเปล่า
หน้านี่ผมมีนัดตัดขาแล้วเนี่ย
เอา
ล้อเล่น
เหมือนแฟนเขาบอกก่อนหน้านี้เหมือนแบบก็เห็นตากระตุกอะไรอย่าง
คร มันจะมาเป็นพักๆคือช่วงที่ตากระตุกมันคือช่วงที่ ผมใส่คอนแทคเลนส์อยู่แล้วคอนแทคเลนส์มันจะชอบหลุดออกจากตา
เป็นช่วงที่มีพิรุธ
ใช่ ผมก็จะหลับตาเช็คอย่างเงี้ยว่าข้างไหนชัดข้างไหนไม่ชัดข้างไหน
อ่า
มันก็ติดแล้วพอทำเลสิกมาแล้วมันก็ติด
คือสุขภาพเราเต็มร้อยอยู่
ร้อย
เต็มร้อยครับผมเต็มร้อยครับ
ตอนนี้
จริงๆเราไปเช็คสุขภาพบ่อยไหมพี่
ก็ปีละครั้งปีละครั้งก็ check up แบบเต็มเหนียว
เยี่ยมเหนียว
ใช่ครับ
เราเห็นแล้วที่เป็นแฟนแฟนเขาแชร์กันที่แบบเอ้ยเราขากระตุกตอนนั้นเราตกใจ
ก็ไม่รู้ว่าบางทีทำก็ไม่รู้ตัวนะครับแต่ว่าหมายถึงว่ามันก็ไม่ได้รู้ว่า มันเป็นอะไรใช่ใช่ใช่ครับ
อ่า แฟนเนี่ยเขาโฟกัสทุกอย่างของเราเลย
ครับผมก็ขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงครับแต่ว่าแข็งแรงดีครับผม
ก็ เออ
อย่างตัวเองห่วงสุขภาพแค่ไหน
โอ้ก็ค่อนข้างห่วงสุขภาพนะผมก็พักผ่อน นอนออกกำลังกายอะไรเงี้ยแล้วก็ check up กินอาหารที่ดีตลอดครับอย่างเช่นพิซซ่า
อ่า อ่าอาจจะได้
นะดูมีเกี่ยวกันไหม
เติมพลังงานเติมพลังงาน
ใช่ ใช่
แต่คนนู้นข้างๆเราเขาเพิ่งไปพักผ่อนมา
ที่ไหน
จะไปไหนมา
ชิลๆเลยแหละ
อ่าเป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง
ไปที่ไหนมา
อะไรนะ
ไปที่ไหนมา
ไปเที่ยวไปหัวหินเอง
อ่า
ไปกับเพื่อนๆ
อ่า
ก็เสิร์ฟความเซ็กซี่ความแซ่บให้แฟนๆเนอะ
เออ
เพราะว่ามันยั่วนัวเบคอนไง
อ่า
เดี๋ยวจะสู้พิซซ่าไม่ได้
เออเออเออ
ไปเก่ง มันก็ต้องยั่วๆกันหน่อย
เออ
แล้วก็ต้องยั่วๆกัน
เนาะ
เยอะ
หน่อยครับผมยั่วโมโห
ๆโอ้ เป็นไงบ้างพี่กับการเนี่ยมีโอกาสได้ไปพักผ่อนบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ก็ดีครับผมก็เหมือนไป refresh ตัวเองนั่นแหละครับแล้วก็ทำให้แบบเรารู้สึกว่าเราแบบไปเติม energy ให้กลับมาทำงานได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่ภาพที่ออกมานี่คือเซ็กซี่เยอะมากเลยนะภาพที่ก็โชว์ความเซ็กซี่
ปาดเหงื่อปาดเหงื่อ
เซ็กซี่หรือเปล่า
มัน
สุดๆเนี่ยฮอตเลยที่รูปที่แบบ
เห็นแล้วเหรอรูปไหน
ให้กี่คะแนน
อะไรนะ
ให้กี่คะแนนให้กี่คะแนน
ก็งั้นๆลงนี่หลายปีแล้วงั้นๆละ
ไม่เคยทำท่า
อะไรนะ
เราสู้ไหวไหม
นี้
อะไรนะ
ไม่เคยทำ
พี่เราสู้ไหวไหม
ของเขามันแบบ number one อยู่แล้วพี่พีอ่ะคือแบบ เห็นจนชินแล้ว
เห็นดูสิ
นี่
อยากเห็น
หมายถึงว่าเขาลงแบบเห็นแบบเซ็กซี่ตลอดไงเป็นแบบเป็นทางของเขาละ
อ่า
นานๆลงที
งั้นเราอยากเห็นเขาแบบไหนทางนั้น
อะไรนะ
ถ้าแบบเบื่อแล้วอะอยากเห็นแบบไหน
ก็เขาเป็นแบบที่เขาเป็นก็ดีอยู่แล้ว
ไม่คิดจะเซ็กซี่แข่งกับเขาหรอ
อะไรนะฮะ เป็นคนละ way กันนะครับผมคนละทางกัน
เราไปไหนเราไปไหน
ผมเป็น way เท่ หล่อ
เออ
ครับ
เออ
เหล่ท่อ
หล่อเท่
เขาก็เท่แหละครับผมแต่เรื่องหล่อก็แบบ
ยังไงหล่อไหมหล่อไหม
สมบัติของชาตินะพูดดีๆนะ
ใครบอกของชาติ
ฮะ ฉันบอกเอง
หล่อเขาก็หล่อแหละ
ขอบใจขอบใจได้ยินบ่อยแล้ว
อ่า แต่เราไม่คิดจะทำแบบว่าเออตามเขาบ้างเหรอความเซ็กซี่อะไร
อะไรฮะอ๋อผม
ใกล้ summer แล้วลองไหม
เออใกล้ summer แล้ว
ไม่ได้แบบ โอ้โห ผิวนวลผ่องอย่างเขา
ผมกินเยอะบอกเขาไป
กิน พิซซ่าไง
อ่า
มันอร่อยอ่ะ
แต่เราก็ออกกำลังกายนะกินเราต้องแบบมั่นใจในรูปร่างหน่อยสิ
มันอร่อยอ่ะอะไรนะ ก็ผมไม่ค่อยชอบโชว์ครับชอบแบบเก็บไว้เดี๋ยวรอพอดูในงานที่มันแบบปัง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 มันจะเห็นแล้วมันจะได้เซอร์ไพรส์เลยที
เออ
อ่า
เดียว ก็น่าจะได้เห็นมั้งปีเนี้ยมันมีงานอะไรบ้าง
อ่า
มันจะเป็นภาพคู่ยั่ว
เออ
อะไรนะฮะ
ๆภาพคู่ยั่ว
ขับคู่แบบเยอะๆเหมือนหนึ่งแถมหนึ่งไง
ทำท่านั้นสิทำท่านั้นสิ
ท่าไหน
หนึ่งแถมหนึ่ง
ๆเออ อย่างนี้เลย
พีพีเขาไม่เคยชวนผมไปทำอะไรพวกนี้หรอกเขาทำอะไรเขาก็ไปเที่ยวเขาไม่ชวนผมเลย
อ่า
เอาทำไมไม่ชวนพี่ทำไมไม่ชวน
อะไรนะครับ
ไม่ชวน
อยู่หรือเปล่าวันนั้นน่ะ
ไม่อยู่ทำงาน
เวน้อยใจเหรออันนี้เวน้อยใจใช่ไหม
เออ
ฮะเขาพูดไปอย่างนั้นแหละครับ
เอา
เอามีสิมีสิ
เอา
ไม่
ครับ
กับความสำเร็จตลอดปีนี้กับรางวัลที่เพิ่งได้รับมา กับงานเพลงที่งานไลน์ไปเลย
ครับ ก็ RPP ก่อน
ครับผมก็ของพีได้เป็นรางวัล
Best Male
Best Male Artist of the Year ใช่ไหมฮะ ครับผมก็ดีใจมากๆครับก็เหมือนแฟนๆก็ร่วมกันโหวตให้ได้รางวัลนะครับผมแล้วก็รู้สึกว่าแบบมันเป็นรางวัลที่แบบก็มีค่ากับพีมากเลยนะเพราะว่าแบบเป็นรางวัลในนามของศิลปินอะไรเงี้ยที่เป็น artist อะไรเงี้ยครับผมก็ขอบคุณแฟนๆครับที่สนับสนุนตัวพีด้วยแล้วก็ตัวบิวกิ้นด้วย
ครับแล้วก็ของผมเป็นรางวัลMelody of the Year นะครับผมก็ดีใจเพราะว่าเป็นปีที่2แล้วที่มีโอกาสได้รับรางวัลนี้นะครับปีแล้วก็เป็นเพลงชอบตัวเองตอนอยู่กับเธอนะครับอย่างปีนี้ก็จะเป็นเพลงMr. Everything ก็ดีใจนะผมดีใจที่เหมือนว่าเพลงเรามันมีคนนึกถึงแล้วก็เอาไปใส่เอาไปทำเป็นเมโลดี้ไปทำเสียงเรียกเข้าอะไรเงี้ย ก็ มันเป็นกำลังใจมากกว่ากำลังใจที่ผมว่าหมายถึงว่าเราก็ยัง happy แล้วก็มีไฟที่จะทำงานต่อไปคิดอะไรใหม่ๆพัฒนาตัวเองขึ้นไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยผมว่าสิ่งที่มันสำคัญที่สุดของการเป็นศิลปินหรือแม้กระทั่งนักแสดงหรือหมายถึงว่าบุคคลสาธารณะผมว่ามันคือการที่เราได้รับคุณค่าเนาะเรารู้ว่าเรากำลังทำทุกวันนี้แล้ว มีใครที่ได้อะไรจากมันอยู่อะไรเงี้ย
อืมครับ
อ่ะมีข่าวร้อนมาจากทางบ้าน
ข่าวร้อนเลย
เขาบอกว่ามีข่าวว่าไมค์พิรัชต์แอบซุ่มคบสาวบกมีคนบอกว่าบิวกิ้น
บิวกิน
เฮ้ยรู้ได้ไงอ่ะ พี่ไม้ เขารู้กันหมดเลยนะเนี่ย
อ่า
แต่ถ้า จริงไหมคะ
เอาความเป็นจริงเลยนะฮะ ผมไม่รู้เรื่องเลยฮะผมไม่รู้เรื่องเลย คือพี่ไม้นี่ต้องถามพีพีเขาจะสนิทกับพี่ไม้
พี่ยังไงอะ
พี่หึงไหมคะอย่างงี้
จริงไหมบิวกิ้นจริงไหม
สาวบกคนไหนอ่ะ
คือจริงๆพี่คบกับพี่ไมค์
อ่า
แต่ว่าเราเลิกกันแล้วเพราะเราเข้ากันไม่ได้
บิวกิ้นนะ
ก็เลยกลายเป็นบิวกิ้น
ใช่
อ๋อนี่รักสามเศร้านะอันเนี้ย
รักสามเศร้า
พี่เศร้ามากแต่ว่าไม่เป็นไรเพราะว่ามีพิซซ่าที่ดี
เพราะ
เสียสละให้บิวกินได้
ใช่แล้วมันหนึ่งแถมหนึ่งอ่ะก็เลยแชร์กันได้
สรุปพี่ไมค์เป็นพิซซ่า
พี่ไมค์ซื้อบิวกิ้นถามพีพีไง
เอาแบบจริงจังคือไม่จริงไม่ใช่
ไม่ใช่สิพี่สาวบกจะเป็นผมได้ยังไงไม่ใช่ไม่ใช่ครับก็ผมไม่รู้เลยหมายถึงว่าไม่เคยคุยกับพี่ไม้เรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยแล้ว
อ่าเออ
ก็ถามเจ้าตัวดีกว่าผมว่าแกจริงหรือไม่จริงก็ไม่รู้นะใครก็ไม่รู้จริงๆเลยครับ
อ่า แอบ เนี่ยแอบทัดไปถามไหมแบบเนี่ยเขาโยงมาหาผมแล้วเนี่ยบอกบิวกิ้นเนี่ยแอบ
ให้พีพีถามเลยพีพีเขาสนิท
อ่า
บอกไหนกันแน่
มีบกไหนอีกอ่ะ
อาจจะเป็นตำแหน่งของนิตยสารหรือเปล่า ไม่รู้โวยๆไปก่อน
บรรณาธิการเหรอ
บกคือย่อมาจากอะไร
เบคอน
กรอบ
กรอบ
อ๋อ
จาก ไส้กรอกยั่วโนเบคอน
อ่า
ใช่ครับ
หลังๆนี่เวลาพีพีเขาลงรูปอะไรใน story เราชอบแกล้งเลียนแบบแกล้งตามเขาเหรอ
เฮ้ยผมเปล่านะผมเปล่านะผมไม่ได้เลียนแบบนะมัน
อ่า
มันก็เขาคงคิดถึงอะไรอย่างเงี้ยพี่
เป็นความบังเอิญ ไม่ผมเห็นแล้วแบบจริตมันแบบ
อ่าอ่าอ่า
มันก็เลยต้องขอสักนิดนึง
ขอสักนิดนึง
ขอสักนิดนึงมันแบบจนได้คุยกันมันก็ปกตินะแต่พอก็มา
เป็น moment
เขาแค่นี้เขาแค่นี้เขาทำแค่นี้แบบ อ๋อแค่นี้
อ่า
มันก็เลยแบบมันยังไงนะมันเป็นยังไงนะขอลองซะหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
มันเที่ยว อ่า อ่าเราก็ลองดู
ใช่เห็นแบบเอ้ยมุมเดียวกันเลยเราทำงานต่อกันเลย
อ่า อ่า โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณคร
ขอบคุณคัรับ
บ